สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัยอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาดชั้น 9 โซน Helix M Quartier ความปลอดภัยเริ่มได้ที่ตัวเราลดเสี่ยงเพิ่มสุขเพื่อทุกชีวิตปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับช่วงที่ 3 นี้นะฮะเราจะนำเสนอเรื่องของโครงการชั่งหัวมันครับ หลายๆคนนะฮะผมมั่นใจเหลือเกินว่าคุ้นชินกับโครงการนี้กันอย่างมากมายครับ แต่ก็มีอีกหลายๆคนฮะที่คงจะอดสงสัยไม่ได้ว่า โครงการตามพระราชดำรินี้นะฮะเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไร และมีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้เราจะไปรู้จักกับโครงการนี้ให้มากขึ้นครับ กับช่วง เรื่องเล่าจากพ่อฮะ
ที่มาที่ไปของโครงการชั่งหัวมันนะครับ เริ่มจากนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงวางหัวมันเทศไว้บนตาชั่งในห้องทรงงานที่วังไกลกังวล จากนั้นพระองค์ท่านเสด็จกลับไปที่สวนจิตรลดาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ พอเสด็จกลับมาที่วังไกลกังวลอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ามันเทศที่วางบนตาชั่งน่ะแตกรากแตกยอดออกมานะครับ พระองค์ท่านจึง รับสั่งให้หัวมันเทศเนี่ยไปเพาะขยายไว้นะครับที่วังไกลกังวล จากนั้นเพาะขยายขึ้นเยอะๆเนี่ย พระองค์ท่านจึงดำรัสให้หาพื้นที่ในการทดลองปลูกมันเทศ พระองค์ท่านทรงคิดว่ามันเทศเนี่ยอยู่ที่ไหนก็งอกได้
เมื่อปีพุทธศักราช 2551 พื้นที่ในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนั้นเป็นพื้นที่ดินลูกรังแห้งแล้งขาดแร่ธาตุปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเนื่องจากเดิมที่ชาวบ้านได้ปลูกเพียงไม้ยูคาลิปตัสเอาไว้ตัดขายเท่านั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อซื้อที่ดินในบริเวณนั้นจากชาวบ้านซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 250 ไร่จากนั้นทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองงานส่วนพระองค์สำนักพระราชวังเข้าพัฒนาพื้นที่เพื่อจัดทำเป็นโครงการทดลองด้านเกษตรและทรงมีรับสั่งว่าเมื่อทำเสร็จจะเสด็จไปทอดพระเนตรโครงการด้วยพระองค์เองสำหรับชื่อของโครงการชั่งหัวมันเกิดขึ้นจากได้มีชาวบ้านนำมันเทศที่ปลูกมาทูลเกล้าถวายจึงได้ทรงมีพระราชดำริให้ปลูกแปลงทดลองมันเทศในที่ดินส่วนนี้แต่เมื่อเสด็จกลับมิได้ทรงนำหัวมันนั้นไปด้วยครั้นพระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งทรงพบว่ามันหัวนั้นงอกเป็นต้นจึงมีพระราชดำรัสว่ามันอยู่ที่ไหนก็งอกได้จึงมีพระราชดำริให้จัดเป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชต่างๆโดยเน้นที่พืชท้องถิ่นของเพชรบุรีเช่นมะพร้าวชมพู่เพชรมะนาวกะเพรา สับปะรด ข้าวไร่พันธุ์ต่างๆ และพระราชทานพันธุ์มันเทศ ซึ่งนำมาจากหัวมันที่ตั้งโชว์ไว้บนตาชั่ง ภายในห้องทรงงานที่วังไกลกังวล ให้นำมาปลูกไว้ พร้อมกันนี้ยังทรงพระราชทานชื่อ โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำรินั่นเองครับ
แปลงมันเทศตรงนี้นะครับเราจะปลูกสลับกับการปลูกนาข้าวมันเทศเนี่ย120 วันข้าวก็120 วันเท่ากันตรงนี้เพื่อตัดวงจรของโรคและแมลงก็คือการปลูกข้าวเนี่ยต้องเอาน้ำเข้าไปแช่นะครับเพราะฉะนั้นศัตรูของมันเทศเนี่ยก็จะไม่อยู่ไม่ได้หลังจากเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่นะครับปลูกมันเทศศัตรูของข้าวก็จะอยู่ไม่ได้ นะครับอันนี้ก็คือหลักการจัดการพืชนะครับในการปลูกพืชนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงแมลงศัตรูพืช ครับสำหรับการดำเนินงานนะครับก็จะแบ่งพื้นที่เป็นแปลงเกษตรต่างๆนะครับ มีการทำเกษตรกรรมนะครับฟาร์มปศุสัตว์นะครับรวมถึง การผลิตพลังงานทดแทนนะครับจากลมและพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ประโยชน์ที่เกษตรกรได้รับจากโครงการชั่งหัวมันนะครับก็คือ1นะครับเกษตรกรโดยรอบบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้งค่อนข้างแห้งแล้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับยูคาลิปตัสอ้อยโรงงานสับปะรดนะครับซึ่งเมื่อมีโครงการตรงนี้ ก็มีการทำการทดลองปลูกพืชสวนต่างๆนะครับพืชใหม่ๆเช่นพืชผัก พืชผักจากเมืองหนาวเช่นจิงจูฉ่ายก็มาปลูกที่นี่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นการทดลองปลูกพืชนะครับเพื่อให้เกษตรกรโดยรอบเนี่ย ปลูกตามได้นะครับเพราะที่นี่ทดลองแล้วว่าปลูกได้ได้ผลผลิตที่น่าพอใจก็จะเผยแพร่กับเกษตรกรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เกิดการจ้างงานนะครับที่นี่ เกษตรกร ที่ไม่มีพื้นดินนะครับทำกินก็เข้ามา เป็นลูกจ้างที่นี่นะครับเข้ามาเป็นพนักงานที่นี่
จากความร่วมมือของนักวิชาการและเกษตรกรในพื้นที่นะครับทำให้ปัจจุบันนี้ฮะโครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริครับพิสูจน์ให้เราทุกคนได้เห็นแล้วว่าแม้พื้นที่ที่ยากที่สุดในการทำเกษตรเนี่ยนะครับก็สามารถกลับมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วฮะ และยังเป็นต้นแบบทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรในประเทศไทยสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนกันอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดไปเจอเรื่องราวดีๆเด็ดๆแปลกๆในประเทศไทยอยากจะมาแชร์กับเราอยากจะมาบอกให้คนอื่นได้รู้นะฮะว่าแถวบ้านตัวเองมีอะไรเก๋ๆบ้างมีอะไรแปลกๆบ้างส่งเข้ามาทางแฟนเพจของเราได้เลยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนละฮะเจอกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมสวัสดีครับ จำข่าวนี้กันได้ไหมครับ มีตำรวจท่านหนึ่งแต่งตัวเป็นหญิง ไปล่อโจรผู้ร้ายที่ป้ายรถเมล์ครับ สุดท้ายจับได้ซะด้วยนะฮะ
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ขอขอบคุณ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่7-Eleven King Power เข้าใจนักเดินทาง ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม เบลล่าร็อกคาสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจชั้น 9 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์